ไม่ว่าจะเจออะไร แต่สู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเรา
We have to win this game. It's a chance for us to win this game. อยากชนะเกมนี้มากๆ
โอ้ยไทยน่ารักอ่ะ
뭘 더 얼마나 가까이 있어야 믿을 건데.
คนเลย
ทัน
หล่ออ่ะ
นี่ไง นี่ไง
กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งครับกับการแข่งขันนัดพิเศษระหว่างทีมราชบุรีมิตรผล
ทันพอดีเลยตัวเองเตะพอดีครับราชบุรี
ก็เขากำลังดูทานอยู่อ่ะ
FC กับทีมบาร์เซโลนาบรรยากาศในสนามตอนนี้คึกคักมากเลยนะครับ
แล้วตูมาเปลี่ยนช่องเขาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
และตอนนี้กรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณครึ่งหลังแล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเอง ราชบุรีเนี่ยนักเตะเกาหลีเขาก็มีดูเนี่ยจางชิวยอกเนี่ยตัวเองดูเอา
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม
จิวยงจิวยองอะไรไม่รู้จักสักยกไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลทีมราชบุรีมิตรผล FC กันแน่
Love is the moment 네가 오던 그날 그 순간 두 눈에 맺혀 가슴에 맺혀 자꾸 떠올라. Oh, love is the moment. 네가 가던 그날 그
เติมความหวานให้ชีวิต น้ำตาลMITRPHOL
การปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่มันไม่ง่ายเลย แต่เราควบคุมให้อยู่ในกำมือได้
ด้วยแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B21 และ 24 แรงม้า ใหม่ ให้งานใหญ่เสร็จไว งานทั้งไร่จบที่คันนี้คันเดียว กำไรชีวิตถึงอยู่ในกำมือ ราคาเริ่มต้น 230,000 บาท
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการ The Dragon TV นะครับวันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการด้วยนะครับผมจุงเรืองศักดิ์ครับและตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนาม TOT Stadium นั่นเองนะครับซึ่งราชันมังกรของเราครับราชบุรีมิตรผล FC ออกมาเยือน TOT ถึงถิ่นนะครับที่ TOT Stadium ครับและวันนี้เราจะมาเก็บชัยได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องลุ้นกันด้วยนะครับและยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายกับ TOT ไว้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่า นักเตะของสโมสรเรานะครับมีใครบ้างที่เคยเล่นให้กับ TOTSC นะครับคนแรกครับนั่นก็คือรัตนเพชรอาภรณ์ครับ คนที่สองนั่นก็คือวรุษวงดีและรวมไปถึงดาวยิงเราด้วยนะครับดัมมี่ภูวดลนั่นเองนะฮะสามคนนี้ครับเคยเล่นให้กับ TOTSC และวันนี้เขาจะทำประตูทีมเก่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามมันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับเราอยู่ที่สนามเรียบร้อยนะฮะวันนี้บริเวณสนามครับแฟนๆของสาวกราชันมังกรนะครับก็เดินทางมาถึงที่ TOT Stadium เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของเขากันก่อนที่จะลงทำการแข่งขันกันดีกว่าครับ สวัสดีครับผมใช้ยี่สิบฟันยี่ห้ออะไรครับ
คอนเกตครับ
คอนเกตครับ
โอ้โหฟันสะอาดนะพี่
คอนเกตครับ
คอเกตนะครับแม่ไปถ่ายโฆษณาอะไรไงถามก่อนความรู้สึกวันนี้ความมั่นใจแค่ไหนพี่ เอาพี่ก่อนเลย
ชนะชัวร์ครับ
ชนะชัวร์
ครับผม
เอาความชัวร์ขอเสียงชัวร์หน่อยพี่
ชัวร์ครับ
โอ้โหอาพี่อะ
เอาชัวร์ครับชนะชัวร์ครับ
ชัวร์ เอากี่แต้มกลับบ้านวันนี้
วันนี้เอาสี่ได้ก็เอาสี่เลยครับ
เอา 4 แต้ม
ครับ
พี่ขโมยของแมตช์ของใครมาวะพี่ <laughs> เอาพี่อะ
ชัวร์ครับ
ชัวร์แค่ไหน
2-0
2-0 ใครยิง
100% ดักการ์ด2 ลูก
โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะ 2-0 <laughs> เดี๋ยวลุ้นข้างในนะโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชนะแน่นอนครับ
ชนะแน่นอนเหรอพี่
ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า ราชมังกรเก่งอยู่แล้วครับ
<laughs> เชียร์มากี่ปีแล้วพี่
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่านะครับ ไอ้บนหน้านี่คือไปล้มทับอะไรพี่ล้มทับอะไรมา
<laughs> เพ้นมาครับให้กำลังใจนักบอล
เพ้นมานะฮะ ที่ไหนเพ้นที่ไหนฮะ
ที่ลาดลีครับ
ราชบุรีเลยฮะอันนี้เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
บ่ายสอง
บ่ายสองถึงเพิ่งถึงหรือเปล่าพี่
ครับเพิ่งถึงครับ
ตอนนี้ 5 โมงกับอีก40 นาทีกว่าๆเพิ่งถึงนะฮะวันนี้เต็มร้อยนะพี่
เต็มร้อยครับ
โอเคบอกกล้องหน่อยเต็มร้อยแค่ไหน
ลาดลีเต็มร้อยครับวันนี้
อาลีเต็มร้อยครับผม สู้ๆขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สัมภาษณ์นิดนึงพี่โอ้โห นั่งกันสบายเลยนะพี่มีข้าวเหนียวไหมครับผม หมดแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ถามนิดนึงความมั่นใจสำหรับแมตช์นี้ครับ
ก็เราแพ้มา2นัดติด เราต้องมีความพยายาม
ครับผม
มากขึ้นนะครับ
มานี่ลูกมานี่แล้ว มานี่ก่อนมานี่ก่อน มาเข้ามานี่หันหน้าทางนู้นลูกหันหน้าทางนู้นหันหน้าทางนู้นนั่งเลยนั่งเลยนั่งใกล้คุณพ่อยังไงครับพี่
แมตช์ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ว่าเล่นแย่
ครับผม
เพียงแต่อยู่ที่กองหน้านะครับ ผมมองว่าเราก็ต้องมีความมั่นใจเต็มที่ที่จะเอาชัยชนะที่นี่ครับ
ครับผม
ครับผม
มั่นใจแค่ไหนพี่วันนี้
ก็เต็มร้อยอยู่แล้วครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับมีพลายกระซิบอยู่ด้านหลัง ยังไงก็ต้องเต็มร้อยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สักหน่อยไหมลูก ใครชนะ
บ้านบี
ลาดลีโอ้น่ารักจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากลูก
3 แต้มครับ
3 แต้ม
วันนี้เพราะว่ากระหายชัยชนะ
เดี๋ยวได้ สามแต้มของใคร
ของราชบุรีมิตรผลครับ
ของเรา โอเคยังไง
แน่นอน3 แต้ม
เพราะเรา
สถิติเราดีสถิติเราดีไม่เคยแพ้ทีโอที
เรายังไม่เคยแพ้ เราไม่เคยแพ้ทีโอที
ยังไม่เคยแพ้ทีโอทีได้แค่ชนะแล้วก็เสมอ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
4 นัดที่ผ่านมาเรายังไม่เคยแพ้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แม้แต่บอลถ้วยในปีที่แล้วและบอลลีกในปีที่แล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นัดนี้
มั่นใจ
3 แต้ม
3 แต้มนะฮะโอเคเดี๋ยวลุ้นในสนาม
แน่นอน โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับคนนี้ ขาดไปไม่ได้เลยฮะถ้าเราไม่สัมภาษณ์นะครับ เพราะบอลหาย โอ้โหอยู่นี่เอง
มาสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์น้องบอลนี่น้องบอล
อ้าวโอ้โหอยู่กันครบเลยสวัสดีครับ
น้องบอลเลยน้องบอล
ระเบิด How do you feel this game tonight? You say อะไรก็ได้
2-0.
2-0
ราชบุรี
ราชบุรี
มิตรเอฟซี Aber du bist kein vom พูดภาษาไทยไม่ได้
ฮะ พูดภาษาไทยไม่ได้แล้วที่พูดเมื่อกี้นะครับ
ได้
นิดหน่อย
Nick นานเหลือเกิน Macht mich doch nicht verrückt. Ich hab ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ พูดไทยล้วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยอ่ะ
ราชบุรี win
เนี่ยอ่ะขอเสียงราชมังกรหน่อยครับ โอเคอันนี้สนุกแน่นอน
มั่นใจฮะ3 แต้มแน่นอน
3 แต้ม
ครับ
เอาเผื่อแมตช์หน้าเลยว่าเป็น6
แมตช์หน้าด้วย6 แต้ม
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆครับ
อะไรคะพี่จุงเรืองศักดิ์
ครับผมเอ้ยนี่ซื้อฝากผมใช่ไหมฮะ
เอาซื้อมาฝากศิลาสีกำปังค่ะ
ว้ายตายแล้วเอะอะอะไรก็ออดเอะอะอะไรก็ออด
อ้าวร้านพิมพ์ทองอะไรก็ต้องออสสิคะร้านออส
ครับ โอ้มีให้จุงสักนิดหนึ่งไหมฮะ
เอาจุงเรืองศักดิ์เอาไว้ก่อนนะคะไซส์ไม่มีค่ะ วันนี้ถ้าชนะเดี๋ยวจุงออสเอาไปเลยค่ะในแมตช์หน้า
คุณผู้ชมครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวพิมพ์ทองร้านศิลาสีกำปังฟรีเลยค่ะ
มี เป็นพยานนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นถามก่อนความมั่นใจสำหรับวันนี้
3 แต้มแน่นอนค่ะ มั่นใจ
3 แต้มแน่นอน
3 แต้มค่ะเพราะว่ากินกล้วยมาแล้ว
ทำไมต้องกล้วยอ่ะ
เพราะเราจะเจอแต่เรื่องกล้วยเมื่อเช้าตัดสายโทรศัพท์มาแล้ว
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับประธานสโมสรครับคุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนาครับถามคุณแม่ที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับความมั่นใจครับในการมาเยือน TOTSC ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม
ครับ
ปี 57 ก็เป็น ไทยลีกที่สโมสรราชบุรีมิตรผล FC ของเรามาอยู่ในปีที่ 2 ซึ่งที่ผ่านมา พูดเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนนะที่ผ่านมาเราทีมเราพบกับ
ครับ
TOT ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆ แล้วก็มีเรื่องราวตื่นเต้นมากมาย วันนี้แม่ก็หวังว่า เด็กๆทุกคนจะทำเพื่อสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ของเรา แม่มั่นใจเล็กๆว่าแม่ขอ3แต้มกลับบ้าน
ครับ
ก็ เด็กๆเขาบอกว่า จะพยายามทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็เด็กๆนักเตะทุกคนของสโมสรที่ตั้งใจกันสร้างสรรค์เกม หลายๆแมตช์ที่ผ่านมาเราก็มีทั้ง3แต้ม มีทั้ง1แต้ม มีทั้งไม่ได้แต้ม ตรงนี้ก็คือเป็นกีฬานะคะ แต่วันนี้พวกเรามาด้วยความ มั่นใจค่ะ จะขอแบ่งแต้มหรือขอ3แต้มกลับบ้านเราค่ะ
ครับผมมั่นใจครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับนักเตะขุนพลราชันมังกรของเราครับเดินทางมาถึงสนาม TOT Stadium เป็นที่เรียบร้อยครับด้านหลังก็เลยนะฮะ โอ้โหและนี่คือ รถใหม่ของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ สวยมากครับเรียกได้ว่าเหมาะกับขุนพลราชันมังกรเป็นอย่างยิ่งครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่านักเตะคนไหนจะก้าวลงสนามก่อนนะครับไปกันเลยครับ ไปไหนกันน่ะ <laughs> ไม่จอดตรงนี้เหรอ <laughs> ริคาโด โรดริเกสครับ โค้ชของเรานะครับลงมาก่อนเลย พี่เอกลักษณ์ทองกิจครับดัมมี่ภูวดลนะฮะ และนี่ครับคนนั้นไหนด้วยเลยนะฮะคุณฟุกครับธนวัฒน์นิติกาญจนาครับ ผู้จัดการทีมของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปรู้กันต่อครับภายในสนามนะครับเดี๋ยวเราอาจจะแวะเข้าไปดูในห้องพักนักเตะกันด้วยนะครับตามไปเลย
ครับจะกลับไปอยู่ข้างบนอีกครั้งหนึ่งวันนี้
Guys, come on, come on, go, go. Go, strong, always combat, eh? Always combat. Always combat. Okay, right. Don't allow to feet, don't allow to feet. Okay? Go.
And then right defender
Come on, confident. We can do it, eh? We can do it. We can do it. 3 points more today. 3 points more.
That's what to win this game อยากชนะเกมนี้มากๆ อยากถึงเวลาแล้วที่เราต้องชนะ วันนี้เราต้องมั่นใจนะครับ We are better than them เราดีกว่าทีมนี้ ถ้าเกิดถามว่า TOT ดีกว่าดีเท่าเราไม่มีทางเราดีกว่าเขา We are better than them. We have to take 3 points today. It's our chance นะครับเราต้องเอาให้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับถึงเวลาที่ทั้งสองทีมครับราชันมังกรและ TOTSC ครับจะลงทำการแข่งขันในนัดนี้แล้ว ซึ่งเป็นนัดที่ 11 ครับในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 นั่นเองนะครับ ราชันมังกรเราครับจะรักษาสถิติไร้พ่ายกับ TOT และเก็บแต้มไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
แรกนะครับเอาให้ได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกเป็นที่เรียบร้อยครับเสมอกันอยู่0-0นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะฮะว่าราชันมังกรของเราจะเก็บชัยกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับสักครู่เดียวครับ
ครับสู้ตายสู้ตายสู้ตาย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาที่เริ่มต้นในครึ่งเวลาหลังเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมลงทำการแข่งขันเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ไปชมกันเลยนะครับว่าราชันมังกรเราจะเก็บแต้มกลับบ้านได้หรือไม่ไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับเสมอกันไป0-0ครับมันมากๆในนัดนี้นะฮะเสียดายมากๆครับสำหรับ ขุนพลราชันมังกรของเรานะครับมีโอกาสทำประตูเยอะมากๆแต่ก็จบสกอร์ไม่ได้ครับแต่สำหรับราชบุรีมิตรผล FC ครับยังคงรักษาสถิติยังไม่พ่ายต่อ TOT SC ไว้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับเราไปถามความรู้สึกแฟนบอลนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชของราชบุรีมิตรผล FC กันเลยครับ
มันก็อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ TOT เขาวางแท็กติกมาดีด้วย
ครับผม
ก็ครึ่งแรกเกมเป็นของเรา แต่ครึ่งหลังก็ยอมรับว่าก็เป็นของเขา ก็บอลก็สกอร์0-0แล้วคนละ1คะแนนมันก็
ครับผม
แบ่งๆกันไปก็โอเคฮะรับได้ฮะ
มันก็เป็นเกมที่ยากนะ เพราะฟอร์มหลังสุดมัน
ครับผม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็นัดนี้ถือว่าเล่นเต็มที่และเสียดายโอกาสภูวดล
ครับผม อืม
เสียดายนิดนึง มีโอกาสหลายทีครึ่งแรกนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วราชบุรีทีมเราเนี่ยผมพูดได้เลยว่าถ้าจะแพ้ใครเนี่ยผมว่าเป็นทีมที่แพ้ได้ยากแต่ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์
ครับ
ถ้าเราขอแค่1นัด1 เม็ด1ลูกเนี่ยผมว่า3แต้มในทุกๆนัดเราต้องมีแน่นอนครับ
หนึ่งลูก
นัดหน้านี่3แต้มแน่นอน
โอ้
3แต้มแน่นอน
มากันเต็มครับผม
3 แต้มอย่างเดียว
ครับ
ต้อง3แต้มอย่างเดียวนัดหน้า
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกได้คำเดียวครับเสียดายมากเสียดายที่สุดเลยตั้งแต่ เปิดเลกมานะครับแมตช์นี้เราใช้โอกาสเปลืองมากอย่างน้อยวันนี้ต้อง3แต้มผมมองแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
เราอาจจะไม่มีโชคด้วยก็ได้วันนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับนักเตะเองรู้ตัวเองดีนะครับพอเสร็จเกมแล้วก็เข้ามาขอโทษบอกว่าตัวเองผิดพลาดที่ทำสกอร์ไม่ได้แต่ว่าเรื่องรูปแบบการเล่นผมค่อนข้างพอใจแต่แมตช์นี้ผมว่าเป็นแมตช์ที่เล่นดีที่สุด
ครับ อืม
เลยมั้งในตั้งแต่สตาร์ทเกมมาว่าแมตช์นี้เล่นดีที่สุดนะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งท้อนะแฟนบอลเดี๋ยวแมตช์หน้าเราได้เกงกีกลับมาละนะครับทีมก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อืม คือแมตช์หน้านี้เกงกิได้ลงอย่างแน่นอน
นะครับ ก็ comeback แล้วครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งข่าวดี
ก็ขอให้ชื่นใจครับ
ครับผมมีอะไรฝากถึงแฟนบอล สักนิดไหม
ก็ขอโทษนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอโทษจริงๆวันนี้ ถ้าคนที่มาเชียร์ที่สนามก็เราสมควรได้3แต้มนะครับแต่ที่อย่างที่ผมบอกแล้วเราใช้โอกาสเปลือง
ครึ่งแรกของวันนี้เป็นครึ่งแรกที่ดีที่สุดในฤดูกาลนะครับเราพัฒนาฟุตบอลเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เวลาเรามีบอลหรือเวลาเราไม่มีบอลนะครับจะสังเกตได้นักเตะมีสมาธิมากขึ้นเวลามีบอลจะไม่ผลีผลามนะครับแล้วก็ค่อยๆหาจังหวะทำแล้วก็เสียบอลค่อนข้างน้อยนะครับจะเป็นสืบเนื่องมาจากชัยนาทครึ่งหลังที่เราเล่นกับชัยนาทนะครับแล้วก็เราก็เอามาจากครึ่งนั้นแล้วก็มาต่อเนื่องจากในเกมนี้ได้นะครับก็ต้องชมนักกีฬาครับอย่างเงี้ยนะนี่คือฟุตบอลเพราะว่า
ครับ ครับผม
จังหวะสุดท้ายนะครับมัน ทีมที่ดีกว่าที่เล่นได้ดีกว่าไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากๆเยอะมากๆก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมเชื่อนะฮะว่าวันนี้เราอยู่ที่ 8 น่าจะขึ้นมาไม่ก็ที่ 7 นะครับแต่ที่สำคัญ
ครับ
TOT อยู่ที่ 4 นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ที่ 4 แฟนบอลเราคงเต็มบ้านนะครับแต่วันนี้แฟนเราที่มาวันนี้ ไม่อาจจะไม่น้อยกว่าแฟนเจ้าบ้านก็ด้วยซ้ำนะครับก็เลยเป็นอะไรที่สำหรับผมคนทำฟุตบอลแล้วเนี่ยเรื่องแฟนบอลสำคัญที่สุดนะครับเรื่องความสนใจของแฟนบอลที่ให้กับทีมนี่เป็นอะไรที่สำคัญที่สุด
ครับผม
Well, but I feel bad. <laughs> I feel bad because we create a lot of chances. I think that we deserve it to win the game because I think that we played better than them. We played maybe today the first half was our best first half of all the season. And then I think that the team is improving. No? For this part, I am happy because the team is improving each day. But today I think that we deserve the 3 points, and what a pity that we didn't get the 3 points because we played very well in the first half. And this game will be against Police. I think that we have to continue. No? We have to try to improve the team, continue working, because the team from the beginning of the season until now had improving a lot, and then we have to continue by this way, continue working, because the players, they are understanding each day better the concepts. And then I think that we played like today is difficult to no win the next game, because today we play so well.
คุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับอย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจนักเตะขุนพลราชันมังกรของเราในนัดหน้าครับเตะในบ้านครับพบกับเพื่อนตำรวจไปเชียร์กันเยอะๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับขอบคุณด้วยสำหรับน้ำตามิตรผลคูโบต้าแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าผมจุงเรืองศักดิ์และทีมงาน The Dragon TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ว่าจะเจออะไรจะสู้จนมันขาดใจและชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทางยากเย็นเพียงใดเราก็ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า the Dragons will win.